นะครับ ก็พ่อแม่ครูอาจารย์ถึงบ้านเชียงเครือแล้วนะครับ ครับ ครับกราบนมัสการครับพ่อแม่ครูอาจารย์ครับ
ที่สุด
ครับ วันนี้
เราก็มาโดยยานนิดนึง <laughs> ยานน้อย ก็มาถึงที่นาน้องสาว ซึ่งเป็นคนดูแลโยมแม่ โยมแม่กับโยมพ่อ วันนี้จะมานอนที่นี่
ครับผม
พาหมู่คณะ ได้มาโปรดท่าน ในช่วงวัยชรา
ครับ
<laughs> ฮะ ธุดงค์มานี่มาหน้า <laughs> เมื่อไหร่ที่มานอนเป็นหมู่ยาย ก็นับตั้งแต่ บวชก็มาเยี่ยมธรรมดา แต่ไม่เคยมีโอกาสได้มาเยี่ยมมานอนด้วย วันนี้ก็จะมาเยี่ยมดู มาเติมกำลังใจเอ้า เอาเทพบ้านบึงโน่ก็มาดิ อ๋อ คณะนานาก็มา
ครับผม
ทางสว่างบ้านง่อน อ่ะก็เป็นอันว่า เดี๋ยวเราไปมีอาจจะมีกิจกรรมนิดนึงนะ
ครับผม
เห็นเตรียมน้ำเตรียมอะไรมาโอ้ยมันหลุมอะไรเนาะนี่ หลุม
หนึ่งโบก
หนึ่งโบก กิจกรรมต้อนรับวะนี่
จะล่างเท่าครับ
โอ้ สิล่างเท่าแบบไหนเนาะนี่บ้านนี่
จะล่างเท่าไปก่อน
ล่างเท่าให้
ฮะ
ล่างเท่าให้
เอ้ยเบาๆ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆบ่ได้นี่หมดเลยนั่งบ่ได้นั่งบ่ได้
เละหมดแล้วเนี่ย
ค่อย
เละหมดแล้ว
มันเป็นเดะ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  ส้นน่องส้นน่องส้นน่องนั่นละมองมันเจ็บเห็นไหม
ๆไม่ได้ห้อยเข็ม
เฮ้ ผมว่ามัน
เพื่อนไม่ได้ห้อยเข็ม
ผมว่ามันจะเป็นหนองอะ
ยัน
ทั้งเปลี่ยนเกิบมามัน
เด้
สารพัดยี่ห้อ อ๋อยมพ่อมาล้างเท้าให้
คือล้าง
เอา มามันสิชื่นชม
ใหญ่เท่ลง
นึกว่าจะชื่นชมพระธุดงค์ที่มาด้วยกันโอ้ยประเทศไทย
อันนี้
เอาธุดงค์มาก่อน โอ้ อันนี้โยมแม่นี่ เอามากราบคักเลยผู้นั้นก็ได้
งวดสิมา งวดสิ
งวดสิมา ว้าย เพิ่นไปลัดอยู่บ้านสามแยก วัวบ้านสามแยกกะ ปีนี้คนคึกคักกว่าเก่า
เทให้ตั้งแต่อัน
นั่นแล้วยังว่า เอามาล้าง ล้างทุกองค์ ล้างทุกคน สาธุหน่อยหนึ่ง จอด จอด โอ้ย นี่ก็พลาสเตอร์ติดข้างติด
โคตรเลยว่า โคตรเลยว่า ปู สาธุเอ้ย
เออ นั่นน่ะ ขนคิงลุกอีกแล้ว ปู่เอ้ย ปฏิบัติ เอา เราจะพักฝั่งไหนกันเนี่ย
เราได้ให้อาจารย์เหมือน บ่แม่นหอยเลยก็บ่รู้
เออ ไป เราไปฝั่งนู้น ฮะ ไม่ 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 อันนั้นมันเป็นบ้านตากับยาย ตากับยายอยู่หลังนั้น
กลางมือ เพราะเพิ่นแต่งมาให้คุณครับ
ฮะ ไม่ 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 เราไปของเราที่นู่นเลย เออ เราจะโชว์ ถ้าเปียกเราก็จะโชว์เปียกอะ เอา ก็เป็นว่าจากนี้ไปเราจะเข้าที่พักแล้วก็ทำที่พักก่อน แล้วค่อยคุยกันในตอนต่อไป